ไม่อยากจะพูด โค้ช ไอบีเค อันโทสจวกยับลูกทีมไม่โฟกัสเล่นเหมือนไม่อยากชนะ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 รอบ 2 ซึ่ง ไอบีเค อันโทแพ้ GS คันเทคไปแบบสุดมัน 1-3 เซต 19 25 25 19 22 25 และ 20 25 หลังจบเกมคิมโฮชุนเฮดโค้ช ไอบีเค อันโทสออกมาจวกยับลูกทีม โดยหวังว่าผู้เล่นท้องถิ่นพรพันธ์โคตาเอเชียและอเบอร์ครอมบีโคต้าต่างชาติจะมีความกระหายชัยชนะมากกว่านี้โดยระบุว่าปกติผมไม่ค่อยโทษผู้เล่นหลังเกมแต่วันนี้ผมต้องพูดถ้าผู้เล่นจะสามารถชนะเกมได้พวกเขาต้องแสดงความตั้งใจที่จะโดดเด่นกว่าตั้งแต่ต้นจนจบ สำหรับ ไอบีเค อันโทสปิดฉากรอบ 2 ด้วยการรั้งอันดับ 5 ของลีกมี 12 คะแนนโดยโค้ชพูดถึงเรื่องนี้ว่าช่วงเวลาระหว่างเกมสั้นจึงไม่มีเวลาเพียงพอในการฝึกซ้อมเป็นเรื่องน่าเสียดายที่เราไม่สามารถแสดงเกมดีๆให้แฟนๆเห็นได้บ่อยๆเราจะพยายามให้เล่นได้อย่างแข็งขันในสภาพที่ดีขึ้นในรอบที่ 3